สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับครูโบนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์กันจะเป็นชั่วโมงของการเรียนออนไลน์ในวันเสาร์นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ค่ะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเส้นขนานกันนะคะอ่ามาเรียนกันเรื่องของเส้นขนาน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับเส้นตั้งฉาก แล้วก็สัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากกันก่อนนะคะ มาดูรูปที่หนึ่งอ่าเส้นที่ตั้งฉากกันเป็นยังไงนะคะจากรูปนี้ค่ะ จากรูปนี้นะ จากรูปนี้นะคะ เราจะเห็นอะไรนะคะ เราจะพบว่าส่วนของเส้นตรงกขนะคะ ส่วนของเส้นเส้นตรงกขนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ จะมีการมาบรรจบกับส่วนของเส้นตรงขคเห็นไหมคะ จะมาบรรจบกับส่วนของเส้นตรงขอคอเป็นมุมฉากนี่ค่ะ เป็นมุมฉาก อันนี้คือมุมฉากนะคะ มุมที่ตั้งฉากค่ะ มุม เก้าสิบ องศา ทีนี้ค่ะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรงดังนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงกขสัญลักษณ์นี้ค่ะ แทนส่วนของเส้นตรงกขแล้วก็ส่วนของเส้นตรงขขแล้วก็ใส่สัญลักษณ์ของส่วนของเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรงกขกับอ่าส่วนของเส้นตรงขคนะคะ เขาจะมีการตั้งฉากกันนะคะ หรือจะอ่านเป็นกส่วนของเส้นตรงกอ่ะกขนะคะ ส่วนของเส้นตรงกขตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงขคนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์นี้อ่าสัญลักษณ์นะคะนี้ก็คือส่วนของเส้นตรงกขตั้งฉากนะคะเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ของการตั้งฉาก ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงขคอันนี้คือสัญลักษณ์ของการตั้งฉากกันนะคะ อันนี้คือเป็นรูปของเส้นที่ตั้งฉากกัน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะของเส้นที่ไม่ตั้งฉากกันเป็นยังไง อ่า เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ ไม่ตั้งฉากกันเนื่องจากว่าเป็นไงคะ มีขนาดของมุมนะคะมากกว่า เก้าสิบ องศา นั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของเส้นขนานแล้วก็สัญลักษณ์แสดงการขนานนะคะ ตัวอย่างนี้ เริ่มแรกก็จะเป็นอะไรคะ เส้นตรงนะคะ เส้นตรงกข นี่ค่ะ เส้นตรงกข แล้วก็เส้นตรงคง นี่นะคะ เส้นตรงกข แล้วก็เส้นตรงคง ซึ่งนะคะ เส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ เขาจะมีระยะห่างกันอยู่ที่อะไรคะ สองเซนติเมตร นะคะ เส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ เขามีระยะห่างกันอยู่สองเซนติเมตรเท่ากันเสมอ นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีระยะห่างเท่ากันก็คือสองเซนติเมตรเสมอนะคะ ทีนี้ค่ะ ส่วนของเส้นตรง น บ เนี่ยค่ะ ส่วนของเส้นตรง น บ จะมีการตั้งฉากกับเส้นตรงอะไรคะ เส้นตรง ค ง นะคะ ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง อ่า น บ นะคะ จะมีการตั้งฉากกับ เส้นตรงอะไรคะ ค ง ต่อมานะคะ ส่วนของเส้นตรง ปผ เส้นนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรง ปผ อ่า จะมีการตั้งฉาก นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรงอะไรคะ ตั้งฉากกับเส้นตรงค ง เหมือนเดิมนะคะ เส้นตรงค ง ทีนี้เราก็สามารถนะคะสรุปได้ว่า เส้นตรงกขเส้นนี้ค่ะ ขนานกับเส้นตรงอะไรคะคงเนื่องจากว่าอะไรคะมีระยะห่างเท่ากันตลอดทั้งเส้นเราสามารถเขียนนะคะสัญลักษณ์แทนนะคะ ด้วยเส้นขนานอ่าเราจะมีการเขียนสัญลักษณ์แทนนะคะเส้นที่ขนานกัน เมื่อกี้เราบอกว่าเส้นตรง กข ขนานกับเส้นตรงอะไรคะ ค ง ขนานกันเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นขีดสองขีดแบบนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าเส้นตรง กข ขนานกับเส้นตรง คง นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ อ่า อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันเมื่อระยะห่างนะคะ ระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ ระยะห่างของเส้นตรงสองเส้นนี้เท่ากันเสมอ ส่วนของเส้นตรงที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ ก็จะตั้งฉากกับเส้นขนานนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ สิ่งของในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ที่มีส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน อ่า อย่างเช่นเก้าอี้นะคะ เราจะมาดูกัน อ่า เริ่มแรกเก้าอี้นะคะ เราจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรงกข นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรงคง แล้วก็ส่วนของเส้นตรงบป ขนานกับส่วนของเส้นตรงผฝนะคะ หรือจะเป็นโต๊ะ อ่า โต๊ะก็คือจะเป็นส่วนของเส้นตรงอะไรคะ บป นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง ผฝ ถัดมาจะเป็นนะคะ ส่วนของเส้นตรง ก ข ขนานกับส่วนของเส้นตรง ค ง นะคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือแทนนะคะ คำว่าขนาน นั่นเองค่ะ ต่อมาถ้าเป็นประตู ประตูนะคะ ก็จะมีนะคะ เส้นที่ขนานกันนะคะ อย่างเช่น ส่วนของเส้นตรง ก ข นะคะ ส่วนของเส้นตรงกข ขนานกับส่วนของเส้นตรงค ง นะคะ เราจะเขียนสัญลักษณ์แทนแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ส่วนของเส้นตรงกคก็คือด้านข้างเนี้ยค่ะ ก็จะขนานกับส่วนของเส้นตรงขงอนะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสร้างเส้นขนานนะคะ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ อ่า เริ่มแรกนะคะ ถ้าเราจะสร้างเส้นขนานนะคะ เริ่มแรกก็คือเราจะสร้างส่วนของเส้นตรงคองอก่อน คือเส้นสีแดงเนี้ยค่ะ อ่า สร้างส่วนของเส้นตรงคองอให้ขนานกับส่วนของเส้นตรงกขนะคะ สร้างให้ขนานกัน ซึ่งส่วนของเส้นตรงคองอนะคะ จะต้องให้มีระยะห่างนะคะ สองหน่วยนะคะ หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งหน่วยนะคะ สองช่องก็คือสองหน่วย ให้มีระยะห่างกันโดยสองหน่วยนะคะ โดยการนับช่องตารางให้มีระยะห่างนะคะ จากส่วนของเส้นตรงกข อ่า สองหน่วยนะคะ แล้วก็กำหนดจุดคอ แล้วก็จุดงอนะคะ กำหนดจุด จากนั้นทำยังไง จากนั้นก็ลากนะคะ ลากส่วนของเส้นตรงนะคะ จากจุดคอไปยังจุดอะไรคะ จุดงอ เราก็จะได้อะไรคะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงกข ขนานกับส่วนของเส้นตรงคงอค่ะ อีกวิธีการหนึ่งถ้าเราจะสร้างเส้นขนานนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม อ่า ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม เริ่มแรกนะคะ เราจะมีการสร้างนะคะ เส้นตรงให้ผ่านจุดนอ จุดนออยู่ตรงไหนนะคะ จุดนออยู่ตรงเนี้ย อ่า ทำจุดนอไว้ เริ่มแรกนะคะ เราจะสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดนอ แล้วก็ให้ขนานกับนะคะ บป สร้างให้ขนานกับเส้นตรงบป โดยเราจะใช้นะคะ ไม้ฉากนะคะ ไม้ฉากนะคะ วัดระยะห่างจากเส้นตรงบป อ่า วัดระยะห่างจากเส้นตรงบป นะคะ จนถึงจุดนอเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ทีนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเลื่อนไม้นะคะ เลื่อนไม้ฉากสีเหลืองเนี่ยค่ะ ไปตามแนวบป นะคะ ไปตามแนวบป ไปตามแนวของเส้นตรงบป นะคะ ไปทางขวานะคะ ก็คือด้านนี้ค่ะ มาขยับด้านนี้ จากนั้นเราก็จะมีการกำหนดจุดรอ จุดรอคือจุดตรงนี้ค่ะ ที่ตรงกับจุดป ให้มีระยะห่างจากเส้นตรงบปนะคะ ถึงจุดรอ ให้มีระยะห่างเท่ากับจากจุด จากเส้นตรงบปจนถึงจุดนให้มีระยะห่างเท่ากัน ดังนั้นนะคะเราก็จะทำการลากนะคะ ลากเส้น เราก็จะได้เป็นนะคะเส้นตรงบป ขนาน ขนานกับเส้นตรงนล ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวิธีการสร้างเส้นขนานนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ได้ตามวิธีการที่เราถนัดแล้วก็ สนใจนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมีการทบทวนนะคะ ยังไม่มีงานให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กอ่านหนังสือทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ